ลงไปตอนนี้นี่โอ้ย
ขนาด ลมจากเพชรบูรณ์ก็ยังบอกว่าถ้าไม่มีอุ้งอิงนะอย่าเข้าไปนะวง ตัวใครตัวมันนะผมบอกก่อน
โน
ถ้าโดน
พูดดีๆพูดดีๆเอายังไง
เอาจริงๆ
หมายถึงว่า
เจ้าภาพนายกบอกไม่ได้เลย
เจ้าภาพที่ท่านรับงานนั่นเหรอ
เออ บอก
หมายถึงว่าถ้าไม่มีอุ๋งอิ๋ง
เออ ไม่ได้เลยไม่ได้ตังค์เลยแล้วบอกเล่นฟรีแล้วจะมาโทษใครไม่ได้แล้วจะมาบอกว่าจ้างสาวน้อยไม่ได้นะ
ถ้าไม่มีอุ๋งอิ๋งไม่จ่ายตังค์
ไม่จ่ายตังค์ แต่ถ้าลงกลางคันแล้วคุณซวย ไม่ได้แบกให้แล้ว วันไหนก็ได้
ลูกสาวเขาไม่ทำให้ FC สาวนั้นผิดหวังหรอกนะ
บอกลูกนะบอกเนิ่นๆ ตายเลยเนาะ
วันที่เท่าไหร่นะ
9 มกรา
เจ้าอร่อย เจ้าสบายดี
สบายเลย ว่างเลยมาหา
วันนี้โคราชครับ
จะพาเขาจะเอางานที่มาเนี่ย วันไหนก็ได้ว่างวันไหนเอาหมดดู เอาจะไปเล่นให้แม่ดูใหญ่แม่ชอบ สาวน้อย แล้วเขาบอกเขาถูกหวยก็อิงด้วยมั้ง เพิ่งโทรมาวันนี้ก็เลยวิ่งมาเนี่ย เอาวันไหนก็ได้วันว่างอ่ะ
แล้วมีเจ้าภาพถูกหวย12 ล้านไงจะจ้าง
นี่แกก็ถูกหวยนะแล้วแม่แกก็ชอบที่หมายเลยแกบอกวันไหนก็ได้กำนัน
นั่น
แล้วอย่าบอกใครนะเดี๋ยวหนูไปตั้งเลยแล้วก็เล่นเลย บอกไม่ต้องโฆษณา
มันจะมีพ้นบ่ล่ะ
อันนี้คนละงานกับ9 มกรา
คนละงานอันนี้ศรีเกตเนี่ย ที่มาเนี่ยจะมาคุยเรื่องศรีสะเกษให้เขาเนี่ยพวกกัน
นั่น ถูกลอตเตอรี่หรือเปล่า
ถูกหวย
แสดงว่าได้เยอะ
แล้วก็ชอบด้วย แม่ก็ชอบ
ว่าแล้วถูกไหมพระองค์ยิงอีกแล้วพี่น้อง
แม่ก็มาให้
ดูสาวน้อยดูอุ๋งอิง
ว่างวันนี้พรุ่งนี้มาไปเล่นให้เลย แล้วไม่ต้องไปโฆษณานะ ก็ไม่ต้องไปโฆษณาแล้วไม่ต้องไปโพสต์เขาจะเป็นเซอร์ไพรส์
จ้างดูเองด้วย
ให้แม่ก็ดู
มีไม่มีก็จ้าง
ตัวนี้ใหญ่
คือไม่ได้เกี่ยวกับคนจนไม่เกี่ยวกับอะไร
อ๋อไม่แล้วไม่ให้บอกด้วยว่าไปเล่นที่นั่น
โอ้เซอร์ไพรส์แม่
แล้วเอารถ
จะจ้างหมอลำสาวน้อยไปเซอร์ไพรส์แม่
เราเห็นวันแล้วเราก็มาวางเขาวางแผนแล้ว
รถแห่หรืออะไรกันนั่น
ก็บอกวงอ่ะ
วงใหญ่นี่เหรอ
วันที่24เราเห็นแล้วเราถึงได้มาโทรหาสนุชก็ไม่ได้รับก็เลย เดี๋ยววันมันจะไปก็ไปจริง
24ก็ศรีสะเกษ จ้างเมื่อคืนนี้
ก็เห็นวันมันโผล่อยู่ ก็เลย
เมื่อคืนแล้วตอนกลางวันอีกเนี่ยก็คุยกันแล้วตอนกลางวันเมื่อกี้เนี่ย แม่หน่อยอ่ะแม่องค์หญิงอ่ะก็มาคุยกันอ่ะ
แล้วคุยแล้วก็บอกไม่ให้ไปบอกใครด้วยนะ <laughs> แล้วก็บอกให้วงเนี่ยเข้าไปพร้อมกันเป็นในบ้านเลยตั้งแล้วก็เล่นเลย <laughs> วางแผนได้ดีไม่ได้ สาวนุชให้
ไม่ให้บอกใคร
อืม
ถ้าว่าเมียเปิดประตูมั่งดีไหมเป็นเวทีหมอลำ
อืม น่ะ
ตึ้มตึ้มมาเดี๋ยวก็ยังดีไหม
กะจะไปเซอร์ไพรส์แม่พ่อ แม่ช่องใคร แม่ชอบ
โอ้
โอ้ แล้วเสียค่าน้ำมันไหมผมปี5,000ซอกู
โอ้โห
มาจากกรุงเทพ
ให้มาดูกิวเนี่ย
เออก็อยู่กรุงเทพ
เดี๋ยวเสื้อนะ
FC ถูกมาเยอะเลยถูกไหมเพราะอุ๋งอิงเนี่ย
แม่ก็ถูกแล้วแม่ก็ข้างใครอุ้งยิงด้วย
อ๋อ
ก็เลยจัด
สุดยอดที่พี่น้องโอ้หัวแต่ยิน
คน มีตังค์
มันไม่ให้เขาเอารถแห่ไปก่อน
อือหือ
ลุงใหญ่ไม่ว่างนะ กำลังนะ
คุณเข้าใจคำว่าชอบของเขาไหม <laughs> เขาชอบวงอ่ะ
อืม
เอารถแห่ไปแล้วก็ เชิญอุ๋งอิ๋ง
เขาติดวง
ผัดหมี่โคราชเลยนะ งาน
แต่ว่าไม่ให้บอก ไปถึงไปตั้งเวทีเล่นเลยเล่นเลย
เออ เหมือนไปเคาะประตูบ้านขอตั้งเวทีอ่ะ
อ่า
วางแผนอย่างดีออกมาจากกรุงเทพแล้วเนี่ยถึงได้ออกมาเนี่ย
โอ้
เพราะเราเห็นวันอยู่ไง เห็นวันว่างอยู่ก็รับปากเลย
เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ย
อืม
บอกคุณบอลออกไปตอน
เขาก็โอเคแล้ว
รถใต้หลายคน
ก็โทรหาคุณตั้ง2 วันแล้ว
เดินทาง400 กิโลครับพี่น้องครับ นี่เตือนเรา2 ทุ่มคนกำลังอาญาให้เราแล้วครับ อาญาครับขึ้นนี่ครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับ กำนันแก่มาบุกทางหน้ามีดีเลย
ไม่จ้างหมอลำ30 ปีแล้วไม่เคยทำสัญญากับหมอลำเลยเนี่ยอย่าให้เพี้ยนนะวันที่9 มกราคมเขา
เบอร์
เพื่อนบอก เอาไปนะเฮ้ยมึงทำเถอะกูก็ไม่รู้จะอะไรจะเกิดเพราะมึงยิ่งมีเป้าหมายไม่ใช่วงอ่ะ ใช่ป่ะมึงจ้างมึงมีเป้าหมายกูไม่เอากับมึงหรอก
โอ้ย หิวข้าวกันหิวพี่น้องครับยังไงกิน
เออวงดังใหญ่
เอา
ดูไม่
โอ้ นั่นที่ปีหนในพ่อผู้ยิ่งใหญ่ กำนันแกะ วันนี้ มาถึงโคราชเลย
โอ้โห
เป็นไงท่านกำนันสบายดีครับ
ครับก็โทรท่านไม่รับโทรจากวังน้อยมาจะนี่ไม่รับวงดังเป็นอย่างเงี้ยเบื่อ
วงดังเป็นอย่างเงี้ย
ว่าจะไม่คบคนดังนะ
ลีลาไหม
ลีลาเยอะ
สุดยอด หันบ่รับบ่แม่ข่อยบ่ได้นอน
อ๋อ
ไปถึง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ จ้า
ครับ งานวัดแต่คิวจริงๆน่าจะมีเดือนมิถุนาก็
ขอบคุณพ่อใหญ่เดียวด้วยนะครับ
ที่ผมมาดูคิวกำลังคิวเดือนมิถุนา
ผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ตอนนี้ FC มาถ่าย
เดี๋ยวกลับไปแล้วเดี๋ยวก็ไอ้นี่กัน
รูป เยอะ ใครขออนุญาตกินข้าวครับวันนี้ครับ อ๋อครับเห็นกำนันแกะอะไรติดต่อประสานงานกับซอนุชไปวันที่เท่าไหร่อะไรเพชรบูรณ์อะไรยังไง
อ๋อวันที่9 มกราปีหน้านู้น
9 มกราเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วทำสัญญาแล้ว
โอ
ส่งให้ต่อไปแล้ว
้ เป็นไงได้ติดตามข่าวโอ้ไม่ได้ไปกรุงเทพนานคิดฮอดพี่น้องกรุงเทพไร ถ้าลงไปตอนนี้คือเดี๋ยวอาญาครับนั่นกำนัน
เออใช่
จากบ้านหนองคูด้วยใจทนสู้ มีเสียงเป็นทุนหนูสิบ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยค้ำจุน ไปถึงฝัน ขอเพียงแฟนนั้นอย่า